เปิดห้านางเอกเล่นเรียบร้อยได้จืดสนิท รายชื่อมีแต่ช่องเจ็ดต้องบอกเลยว่าช่วงนี้มีกระแสของดาราย้ายช่องออกมาเยอะมาก ซึ่งถือเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วค่ะ เพราะต่อให้ดาราจะเปลี่ยนสังกัด แต่พวกเขาก็ยังคงทำงานในวงการบันเทิงเหมือนกัน เหล่าแฟนคลับก็ยังสามารถติดตามผลงานของดารานักแสดงที่ชื่นชอบกันได้ทางหน้าจอโทรทัศน์เช่นเคย วันนี้เราจึงถือโอกาสชวนแฟนๆ ไปจับตามองบรรดานางเอกซุปตาตัวท็อปๆเรตติ้งดีๆ ที่ยังอยู่กับช่องหลากสีเหมือนเดิม ไม่ไปไหน แต่ก็ได้มีคนตั้งกระทู้ว่านางเอกคนไหนบ้างที่เล่นเรียบร้อยบทใสๆได้จืดสนิท โดยงานนี้ผลโหวตและรายชื่อนักแสดงกลับโผล่ที่ช่องหลากสีทั้งหมด วันนี้เราจะมาเปิดกระทู้ว่าใครได้รับการโหวตว่าเล่นบทใสๆแล้วเล่นได้จืด อันดับหนึ่ง ฐิสา สำหรับนักแสดงสาวสวยฐิสา วริฏฐิสา แต่ขอบอกเลยว่าเธอเป็นตัวท็อปของช่องที่หลายคนชื่นชอบและชื่นชมในฝีมือการแสดงรวมถึงชีวิตส่วนตัว การวางตัวดี ซึ่งละครของสาวฐิสาแต่ละเรื่องที่ปล่อยออกมานั้นเรตติ้งดีไม่แพ้ใครเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกความหวังของช่องหลากสีเลยค่ะ แต่กลับโดนบอกว่าเสียงจืดมากและไม่มีเสน่ห์เลย ตัวจริงบุคลิกน้องเป็นคนเรียบร้อยอ่อนหวานอยู่แล้ว พอมาสวมบทละครที่ไม่มีลูกเล่น มันก็จะจืดๆไป สอง นาว สำหรับนางเอกมากฝีมือ นาว ทิสานาฏถือเป็นนางเอกหน้าหวานหน้าไทยตัวเต็งของช่องหลากสีที่หลายคนให้ความสนใจ ซึ่งสาวนาวนั้นเรียกได้ว่ามีผลงานกับวิกหมอชิตมานานแล้ว แถมแต่ละบทบาทที่ได้รับล้วนเป็นแต่บทระดับตำนานทั้งนั้น ซึ่งเธอก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังเลยค่ะ แต่ก็โดนว่าเล่นบทเรียบๆที่ไรมันเรียบไปหมด ต้องมีสีสันถึงจะดึงเสน่ห์ออกมาได้ สาม พีพี พัชชา โดยแฟนละครเผยว่า เพราะคนดูไม่อินกับบทเรียบร้อยของนางตั้งแต่ข่าวเช้าที่ผ่านมา อยากให้นางลองเล่นร้ายดูบ้าง แบบตาลกัญญา ตอนนั้นช่องวางตาลให้เป็นนางร้ายเลย สี่ แพรว เฌอมาวีร์ ซึ่งแฟนละครบอกว่าถ้าตอนนี้ล่าสุดก็แพรว เฌอมาวีร์ในสัจจะในชุมโจร แพรวมาเล่นบทลูกคุณหนูลุกเรียบร้อยดูไม่เข้ากันเลย อย่างแพรวต้องแนววินวีนไปเลยถึงจะเข้ากัน ห้า อัมพัชราภา เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่านางเอกซุปตาตัวแม่ อัมพัชราภานั้นไม่ได้เซ็นสัญญากับทางช่องหลากสีมาได้สักพักแล้ว และเธอจะรับเล่นละครเพียงปีละหนึ่งเรื่องเท่านั้น ถึงแม้ว่าสาวอ้ำจะไม่ได้เซ็นสัญญาแต่ก็ถูกทาบทามให้เป็นพรีเซนเตอร์ของช่อง เรียกได้ว่าสาวอ้ำคือโลโก้ของช่องหลากสีที่แท้ทรู ไม่ว่าจะมีผลงานเรื่องไหน แฟนๆก็ไม่มีทางพลาดแน่นอนค่ะ แต่แฟนละครที่โหวตสาวอ้ำก็ไม่ได้ให้เหตุผลในครั้งนี้